มา ทาไปแล้วเนาะ มันสิอ่ำกว่าเนาะ อืม แล้วทาซื้อสีตัวนี้มาบัดนี้
นี่ทาบานประตูแม่นบ่
แม่น จักสิเข้ากันหรือบ่แล้ว
มันเป็นสีหยัง
เข้ากันบ่ บ่ได้เห็นกันหลายมื้อเลยเนาะ
สบายดี
สบายดีลูกเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย ทักทายกับสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบิด
เบิดกูสู่สู่คน
ผู้สุคน
<laughs>
<laughs>
เอ้าพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้ทางบ่ยาวเองก็ มาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องวิอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี สิเข้ามาอัปเดตเบิ่ง เรื่องทาสีเรือนชานทางน้องแพนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากับพอดี ตอนนี้ทางบ่ยาวเองก็ สิไปเบิ่งว่าเพิ่นทาฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีบ่ยาวซื้อสีมาให้พี่น้องเอ้ยสีอัน ทาเรือนน้องแพนเนาะมาให้ นี่บ่ได้ไปเข้าเรียนบ่
มาแล้ว
มาแหละ
โดย
อืม
โดย
อืม โดย <laughs> เออ เอาซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยจะว่าสิย่างไปพุ่นดอกเนาะไปเบิ่งไปชมนำ เพิ่นกำลังเทพื้นบ่ลูก เพิ่นเจ้าน่ะ
โดย
เอาสิไปเบิ่งนำกันซะเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> สบายดีเด้อลุง กำลัง สิเทพื้นบ่นี่
แม่นล่ะปรับ
ปรั บหน้าที่หน้าดินมันอยู่เนาะ
นาที
อ๋อ ปรับที่ลงที่ดินอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเรื่องทาสีเรือนน้องแพนฮอดไสแล้ว
นั่นแหละก็อยู่ในนี้70-80% แล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ คือสิบ่เฮิงดอกติเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วบ่มื้ออื่นนี่
ก็มื้ออื่นนี่แกกัน เฉพาะว่าก็ตัวนี้ก็สิอันนั้นอยู่ก็ยังข้างบ้านแม้นว่าได้บ้านแล้วก็สิทาสีบ้านอีก
มาแล้วซื้อเข้ามาซื้อมาแล้วว่า
เออๆได้แล้ว
มีแต่4บาทนำบ่
แม่นละ
ซื้อมาป่องเดียวได้พออยู่บ่
เออก็สิได้อยู่ดอก
<coughs>
แต่มันเอาป้องใหญ่นะแต่มันน้อยๆแม่นบ่ได้
ก็ใหญ่เติบหั้นแหละส่ำสีอันเราซื้อปกติมาหั้นแหละ
อืม เออๆได้อยู่ซั่นน่ะ
อา ส่องลมเดี๋ยวไปอยากมืดเนาะ
อืม
เอามาทาสีขาวได้ทาสีขาวอยู่นี่ ส่องขอบมันน่ะคือสิหุ่ง
อันนี้มันเป็นแนวนั้นแหละ ก็ได้เรื่องแล้วก็สีมันจังอ่ำเข้ากัน
อำ <chuckles>
อืม
บ่เห็นละบ่าวหึงแล้วบ่มาเลย
แบบ
โอ้ยเห็นเฮิงแล้วบ่
เว้น
อืม
เลย
สบายดีเด้อทางเทิงพู้
ขอกอดแหน่
ขอกอดแหน่
<laughs>
อ้าว อย่ากอดบาดนี้ <chuckles> ขอกอดแหน่ซะ <chuckles> อ่ะขอกอดแหน่ โอ้สีของน้ำเจ้าคืองามแท้ <coughs> สิเฮ็ดห้องบ่นี่น่ะ
โดย
แม่นแหละ
เจ้าบ่เฮ็ดนี่
แม่นละ
อ๋อ
คั่นห้องไปนี่มัน คั่นหมดเลยนะ
ห้องไม้สลานี่บ่หรือว่าก่อ
พากระเซอพาเซเซล่า
อ๋อ
อันเด้ วงกบนั่นสั่นไปนี่แต่ว่าประตูอยู่นี่
เลย
อยู่นี่นะ ก็สบายก็เพิ่นจะสุกล้อแล้วเข้าห้องน้ำไปเลยสบาย
โอ
ล้อเด้เพิ่นไปบ่ได้แล้วเข้าไปนะฮะ
้โอ้
มานะออกนี่เข้าไปนะฮะ มันล่อสุกเด้สุกไปจืดนะ
บ่าวยาวนะสบายดีเด้อบ่าวยาวเด้อ
สบายดีลุงหนวดเนาะ
สบายดีเด้อบ่าวยาวนำเนาะ ทางบุญบ้านป่ากันมาเนาะ
อันนี้ ใช้กั้นช่วงใดพุ่นบ่เช็ดช่วงใด
แม่นละ
นี่ได้ยาวเลย
เอา ไปบนนี้เลย เอาไปนี่เอาไปนี่เลยเอาสุดๆเลยนะแต่นี่
คันว่า
ห้องก็ตัวนี้ก็ถือว่ากั้นมันเลยแต่ละ ห้องไปในฮอตที่เลย กั้นมัน
แต่ว่าตัวห้องนอนนี่เฮ็ดให้มันสูงกว่าตัวอื่นได้อยู่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่ให้มัน
บ่ให้น้ำเข้านะ
บ่ให้น้ำไหลเข้าห้อง
บ่ในกระบันหลังจากนั้นแล้วเฮาได้ก่อบล็อกหนึ่งขึ้นไปนี่เด้
อ๋อ
นี่เด้คือดินบล็อกตะเลือนแล้วจากเฮาเทแล้ว
ก่อเอวนะพังว่าเว้าเนาะ
บัดเฮาเทพื้นแล้วแล้วเฮามาก่อบล็อกหนึ่ง
บ่ให้มันอันเออๆๆ
นี่
ก่อเอวขึ้นเนาะเอวขึ้นนิดนึง
มาก่อตัวนี้เฉพาะว่าตัวนี้มันมาเนี่ยต้องเอาตัวนี้ละเม็ดหนึ่งเดี๋ยวเฮาเทมัน ตัวนี้ละมันอาจจะว่าสิเป็นกุดบาทมันคือเขาเว้านะ
โดยได้อยู่
แต่ตัวนี้ละมันว่ามันกันน้ำฮะ
อาๆ
กัดน้ำอันเปียกกับหลอกพาไหมเนาะ
แม่นละ บัดลาน้ำไหลมันไปเลย
แม่นๆเอานี่ก็ได้แล้วเราก็โบกเนาะ
อืม อืม
โบก
เอาเนาะหนวดก็ได้
สาก็โบก
ร้อยกับน้ำพี่น้องมาให้ทั้งสร้างมันเนาะ
เนาะขอบขอบใจนำหลายๆเด้อเจ้าที่นี่ให้อยู่ดีมีแห้งหมดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละบ่ว่าจะทั้งไทยและลาวมีสุขภาพเข้มแข็งกับปีใหม่ก็
โดยโดย
ไป
ขอกอด
ขอให้
โรงเรียนบ่
มีสุขภาพเข้มแข็งหมดทุกผู้ทุกคนนะเด้อขอบใจหลายๆ
ไปโรงเรียนบ่
โดยโดย
เอาเลย
อันนี้เจ้าเฮ็ดจักคนสร้าง
สอง
สอง
ทางหนึ่งทาสีพุ่น
นั่นแหละก็ผู้หนึ่งพัฒนาซีอยู่พุ่นอันนี้คอยพัดมาปั๊บนี่ก็ในพื้นนี่ทา อันนี้หั่นน่ะแต่ว่ากระโปรงเพิ่นพัดตายอีกนะ
แม่นหยังกระโปรง
โปมเสียอีกอะแล้วมันน็อกเลย
อ๋อไหลบ่
ห้ามบ่
แม่นล่ะหั่นเด้
กระโปรง
แล้วว่าเฮาบ่มีน้ำจะใส่นี่แล้ว
เฮ็ดได้ซะบัดนี้
โปมบัดนี้ก็เพิ่นอันนั้นแล้วก็อันนั้นแล้วน่ะบัดนี้โปมเพิ่นเอาขึ้นไปเฮือนล่ะ
แลมโบ้บ่อยู่บ่มื้อนี้น้องวิ
แต่ว่าน็อกน้ำเลย
บ่
เพิ่นไปไสน่ะ
เด้ก็เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นไปในเฮือนพุ่นแหละโปม
มึงก็หาน้ำก่อน
แล้วก็น็อกเลย
เทพื้น
น็อกก็ แผนการว่าจะมันว่าได้น้ำมันโปมบ่เสียแล้วว่าเดี๋ยวเฮาสิปล่อยน้ำเฮาสิบ่มให้มันแห้ง
เทเบิดแล้วบ่พ่อบุญ
อันนี้เพิ่นว่า
เทไปเลย
โปมเสียแล้วนะเสียแล้วมันน็อกน้ำมันบ่ได้นะใช้งานบ่ได้แล้วบัดนี้ มันเพิ่น
เทพื้นมีน้ำเลยเนาะ
เอาบ่แม่นล่ะเทพื้นบ่บ่มีน้ำมันเพิ่นเขาบ่ได้ใส่น้ำประปาเพิ่นน่ะ
โอ
แปล้ว่าใส่น้ำแบบว่าโปมเมาหั่นนะ
โดยโดยโดย
หลังจากมันบ่มีโปมแล้วก็จะ ก็สิยากได้นึงหั่นน่ะ ยากแล้วให้พุ่นละให้เพิ่นผู้ตักพุ่นละอยู่หัวกระไดเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะ
<laughs> ได้อีดอก
บอกแล้วเพิ่นว่าคน
ได้อีดอกบ่ยากดอก
อมเมา
ได้อีดอก
<laughs> แล้วอมมาพูดเอาเท่านั้นแหละ
<laughs> ได้อีดอกเนาะอยู่น้ำซิเนาะ
กับผู้สาวแน่เพิ่นก็ได้
ได้อีดอก ผู้สาวพร้อม
ผู้สาวล่ะนะ
<laughs>
แต่เกิดเป็นคนก็บ่เคยเอาผัวจักเทื่อ
เนาะตากระบะกระเบาะเรา
เว้าง่ายๆเถอะนะก็เป็นผู้สาวกับผู้สาวแก่
แม่นบ่
ใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนหลายปีเพิ่นน่ะนะ
แหมเว้าเป็นได้เราก็เนาะ
บ่เคยมีชู้บ่เคยมีแฟนจักเทื่อแล้วเพิ่นก็ได้โสดนั่นน่ะ
โอ้ โสด
แต่มันเราคองกันน่ะก็ซาแกะจะแก๊ดเพิ่นน่ะ
ยังโสดยังซิง
แม่นแล้วอันน่ะโสดแต่เกิดเป็นคนมา
ซิง ซิงอยู่บ่
ซิ่งกลายว่าซิ่ง
<laughs>
เจ็ดสิก้อยเองอีก
สิก่อยเลยติ
เจ็ดสิก้อยล่ะก็เกินว่ามันบ่ได้อันนั้นว่าล่ะ
ฮะอ้าว ก็มันเงียง
ครับมื้อนี้นี่สิได้ปรับพื้นก่อนแม่นบ่
แม่นล่ะก็สิปรับพื้น
เงียง <coughs>
ปรับมันได้แล้วก็สมมุติว่ามันมีน้ำแล้วก็ว่าสิบ่มน้ำ บ่มน้ำให้มันอันนั้นแล้วก็ เทได้อันนี้แต่ว่ามันบ่มีน้ำมันได้โจะก่อนสมมุติเฮาปรับได้แล้วโจะ
น้องแพนก็บ่ได้อยู่ได้เนาะ
พอมันเฮาได้โปมมาให้น้ำแล้วนวดไปแล้วเฮาซี่ทางนั้น
เอา เทพื้นเทขึ้นจะเส้น
เมื่อวานนี้เห็นน้องแพน
อันนี้เห็นบ่ อันนี้ก็ประมาณนั้น
เห็นอยู่บ่
โดย
พอได้แหละประมาณนี้
แล้วไปไส
อยู่เรือนนั่นแหละ
ลัก10 เซนเท่านั้น
ค่ำนะ
10 เซนเนาะ
แม่นแหละความหนา
บ่คำเท่าใด
บ่ค่ำปานใด
โดย
คือขอบแต่ตัวนี้เราเอาออกเม็ด
แต่ว่าบ่เข้าไป
นึงพี่นะ
เข้าไปก็
จะเปื้อนมันอาจจะว่าที่เป็น
ว่าให้เลย
ยังบ่ได้เข้าไป
ฟุตบาทก็แม่นจะเปื้อนนั่นแหละว่าจะมีแม็ดนึงกำลังจะเฮาก็มาก่อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือ
ที่ดินบล็อกกันอีก
เพื่อนน้องวิพี่
ตัวนั้นก็เอา
ว่าเวลาเพิ่น
น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแล้วบัดคนมาแล้วแต่
สาดมากับมัน
เอาเดี๋ยวทางบ่ยาวสิ
มันให้น้ำไปเลย
ไปอัปเดตเบิ่งเรือน น้องแพนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งสีเรือนสีชานก่อนว่าฮอดไสแล้วเนาะ
เอาแป้งใช้
อ่ะพี่น้องก็จะแบ่ง กับข้าว กับน้ำให้อัน น้องวิก่อนพี่น้องเอ้ยกำลังย่างมาเลย เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
ยังวะ
ฮะ
บ่เคยเห็นเลย
เอ้ากับ สมพักมันตกลงขี้ดินนั่นนึงกี่นี่
อู้แล้ว
<laughs> เอ้าขนมกับขนม
ขอบใจ
อันนี้มุกเด็กเครื่องเอาตกอีกแล้วโอ้ย
อุ้ยยังครบวะ
ยังวะ
ยังมาครบวะ
ฮะยังวะ
ขอบใจ
เอามากินกับข้าวเด้อ
เลย
โดย
ยังวะ
เมื่อกี้มันตกมันบ่ได้แตกหรอกก็มันตกลงนิดนึง ขี้ดิน
<laughs>
งามเนาะเฮือนจ้ะ
เอ้า ฮัลโหลบ่าวขึ้น
มาแล้วมาบ่กินเอาเมื่อไว้แล้วป้ากินก็ได้ดอก
เลย ใจ
ใจ <coughs> ไปเดี๋ยวบ่ยาวสิย่างไปเบิ่ง เฮือนซานน้องแพทก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ่เนาะเนาะ มีคนอยู่บ่จัก ไป หึ สิมาประตู ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เด้ ทาสีเนาะ เดี๋ยว
ไป
สบายดีลูก ใช้มีไผได้อยู่เทิงเฮือนน่ะ
อาย
ฮะ
อาย
อ้ายบ่
เลย
โอ้ เราคือลืมซื้อเอ็มร้อยมา ให้เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยมาให้ละบ้านหน่อยไว้ นะแต่ลงมาหาจับกล้องให้ละบ่าวหน่อยเด้อ
เลย
ซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างละบ่าวลืมซื้อ ให้เราไปซื้อให้ก่อนเขาเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังทาสีขาว อันนี้กับข้าว แม่ชิมเจ้ากินแล้ว มาวันนี้มาจับกล้องระบาวก่อน เอาไปไว้ก่อนก็ได้ลูกไป ซื้อมาอันหนึงก็ได้ไหมเพิ่น จ้ะ กำลังทาสี พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้แม่น แล้วนะมื้อนี้เนาะพี่น้อง มา กล้องให้นะบ่าวก่อนเด้อ ตรวจผลงานก่อนพี่น้องเนาะ ทาไปแล้วเนาะ มันแห้งแต่บ่ได้คิวปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ชื่อสี ทาบานมาพี่น้องเอ้ยไปไสลูก
เอาแห้ง
ไปแห้งเลย ไปคู่มือเนาะเอ้ยเจ้าเนาะ แม่ก็ไปบ่
ไป
โอ้ค่ำได้มากันเนาะ
ไป
เพิ่นมาจักโมงวานนี่
4 โมง
4 โมงเดี๋ยวแล้วว่ามาวานนี่ก็5 โมงเลย มืดเลยบ่เพิ่นมาวานนี่
ยัง
ค่ำบ่ ค่ำมืดพี่น้องเนาะ เอาบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดมีเวียกก็เฮ็ดเวียกไปก่อนดีแล้วล่ะเนาะ คักอยู่พี่น้องเนาะ สีตัวนี้มาที่ว่าเพิ่นทาพิษน่ะ สีตัวข้างในนี่บ่
นี่แหละ
มันสิอ่ำกว่าเนาะ ครับ แล้วถ้าซื้อสีตัวนี้มาบัดนี้
สีนี่ทาบานประตูแม่นบ่
แม่น จักสิเข้ากันหรือบ่แล้ว
มันเป็นสีหยัง
เข้ากันบ่ว่า มันสิออกส้ม
เอออย่ามันเนาะสีส้ม
ๆออกส้มๆนะเพราะอยากให้มันตัดกันแน่นะ
สีส้ม อืม
อยากให้มันตัดกันก็คือสิตัดกันอยู่ติเนาะ
ก็ได้อยู่ดอก
ตะกี้
บานประตู
เขาว่าเอาตัวนี้นะให้มัน อันมาเข้มๆแน่หนึ่งบานประตูอันนี้อย่าละเอาตัวนี้แหละ
เออเอาตัวนี้ก็ได้
นะ
คือกันบานประตู
พออยู่ติน้อยเนาะ
โอ้ยพอ
มันประตูน้อยประตูใหญ่เนาะ
เออประตูน้อยประตูใหญ่
เออ ปืนนี่แล้วได้ปืนเนาะ
เออว่าใช่
<laughs> อย่างชั้นแล้วปืนนี่พี่น้องเอ้ย ปืนอาจจะแล้ว นี่จ้ะ ปืนนี่อาจจะแล้ว
สีส้มเนาะ
จักคือเอิ้นสีหยังอันนี้บ่ สีไม้เพชรแดงบ่คือสีไม้ขะยูงบ่สิเอิ้น
เออสีไม้ขยุง
สีไม้ขะยูงเลยเนาะ
เออสีไม้ กระโดด
นี่เป็นเอิ้นว่าสีไม้ขะยูงตัวนี้พี่น้อง แห้งเบิดแล้วต้น
สี
ถ้าแต่มันแห้งมันบ่คิวปานใดเนาะ ถ้าเราทาแล้วจะคิวคิวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เอารถเอา อะ
ใจ
ได้ๆ <laughs> เจ้าของเรือนบ่อยู่เนาะ
อยู่
เออ
สองมือแล้วคนมาอยู่
งามๆเอารถหำเอารถเอารถเอาไปรถเอารถเราเอาให้ค่าไปซื้อโดย <coughs> นี่ <coughs> พอดี เพิ่น น้องแพนเพิ่นลืมบอกช่างพี่น้องเนาะ เพิ่นลืมบอกช่างตอนแรกบ่ยาวว่าสิให้ทาตัวนี้เป็นทาใส่บานประตู น้องเพิ่นลืมบอกแล้วก็เลย บ่ยาวได้ซื้อสีมาเพิ่มอีกพี่น้องเนาะ ทาผิดแล้วบ่ได้ก็ อันนี้มันสิเป็นสีไม้ขะยูง โตผ้าเฮือนนี่ สิเป็นลักษณะสีไม้แดงเหรอวะ
ฮะ
โตนี่เนาะ
แม่น เป็นสีไม่แดง
อันนี้นี่ไม้แดงอะนะอันนี้จะเป็นสีไม้ขะยูง
แม่น มันสิต่างกัน
มันสิต่างกัน สีไม้ขะยูงอันนี้สีไม้แดง สีไม้ขะยูงก็งามสีไม้แดงก็งามคือกัน แต่ว่าตัวที่เราซื้อมาใหม่นี่สิมันออกส้มๆออกส้มๆให้มันมาตัดกับ
อ๋อสีส้ม
ให้มันตัดออกกันแน่นะ
อันสีส้มก็เข้าอยู่ เหมือนมันตัดสีไม้แดงออก
โดย
ก็งาม
บ่รบกวนช่างแล้วแหละ บ่ขอบใจหลายนะอ้ายเด้อ โดยๆๆ มามาไป ที่ลงทินเนอร์พ่ออยู่หรือว่าไอ้ ทินเนอร์กับพ่ออยู่บ่
เนื้อบ่
แม่น
เออพออยู่ หลาย
ตัวสีเฮือนนี่ซะ
ฮะ
สีเฮือนนี่เด้
สีผาบ่
แม่น
สีผายัง3 ฟุต
เรือเลยเนาะ
สามลำหมดเลย
ฮะ
สามลำแล้ว ผาเฮือน
อืม
มีจีรอบที่สี่อีกบัด
อ๋อยังจะทารอบอีกซ้ำอีกเนาะ
โดย
เพราะว่าข้างหน้ามันอยากรู้สึกว่ามันจางๆบ่
เออ เอายังได้ทาทางหลัง
โอ้
ยังอีกลงอีกสี่รอบ รอบสุดท้าย
ได้ๆแล้วอย่าลืมทาอันนั้นให้เราเด้อขอบตัวขาวๆข้างหลัง
เออโอเคได้
ตัวตรงเลี่ยมมันน่ะ โดยๆ
เออเธอไปแทงไว้แจ๊แต่ละมุมมันต้องได้ทาสีขาวเนาะ
แม่นแจช่วงแจมันน่ะให้
ให้มันตัดเนาะ
มันตัดแน่
ให้มันงาม
งาม
เป็นสีเดียวมัน บ่
บ่งาม
งาม
พังเบิ่งเทื่อเจ้าทาสีแล้วล่ะสิถามพ่อเลาว่า เลาสิมีเวียกให้เฮ็ดต่ออีกบ่พังเบิ่งเด้อ
โดย
นั่นสิให้เจ้าเฮ็ดต่ออีก เออ เอาซะเดี๋ยวเราไปป้ากันเลัยเด้อ
ต วนี้ก็เป็นสีขาวแม่นบ่
แม่น
นี่เนาะ
สีขาว สีขาวบ่น่าเกี่ยวกับไม้ขอบเหลี่ยมมันน่ะ
โอ้ ไม่ขอบนี่ต้องเป็นสีขาวเนาะ
แม่น สีขาว อันนี้แต่ตัวนี้ทาเบิดโลดตัวนี้ ทาแต่ตัวนี้ขาว
เออทออันนี้มัน
เลยๆ ไปซะไปป้ากันเลยเด้อ
โดย
เด้อๆครับจะได้ลายเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นยังสิทาซ้ำอยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เพิ่นยังทาบ่ทันแล้วเนาะยังสิได้ทาซ้ำอีกอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่บ่แล้วก็เหลือนิดนึงนะพี่น้องเนาะสำหรับเรือนชานน้องแพน พี่น้องเอ้ยเนาะ สีอ่ำงามพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเวลาเราตัดขาวนี่มันก็สิ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้แล้ว ข้างหลังก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ เพิ่นยังสิทาซ้ำอีกอยู่ เพราะมันรู้สึกว่ามันจางๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสีที่บ่ยาว ซื้อมาก็ ยังอยู่ ก็สิให้เราตัดช่วงขอบมานี่พี่น้องสีขาว ແລ້ວຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກະຟັງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບເລື່ອງເທພື້ນເນາະ ພໍ່ລາວຊິວ່າແນວໃດ ສານຕໍ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິພໍສ່ຳນີ້ ກະຂຶ້ນຢູ່ກັບປັດໄຈພໍ່ເພິ່ນເນາະ ຂຶ້ນກັບຄຳສັ່ງ. ສີໄມ້ແດງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ວນບັນໄດເປັນສີໄມ້ຂະໂຍງ. ເອົາ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ວນໂຕບ່າວຍາວກໍວ່າງາມເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວຍາວເອງຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍພົບພໍ້ກັບບ່າວຍາວໃນຄລິບໜ້າ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນບ່າວຍາວກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນທາງພໍ່ຕູ້ຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ບ່າວຍາວທັງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພໍ່ເນາະ. ສ່ວນທາງນ້ອງແພນບໍ່ຢູ່ເນາະ ໄວ້ພົບໄປພໍ້ກັບນ້ອງເພິ່ນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ເພາະວ່າໄປກົນມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າສ່ວນມາກນ້ອງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານດອກພີ່ນ້ອງ ຖ້າບ່າວຍາວບໍ່ບອກໃຫ້ນັດໝາຍໃຫ້ໄວ້ອີ່ຫຼີເນາະ. ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປຊະ ເພາະວ່າວຽກງານເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ຕູ້ ຂໍໃຫ້ພອນໃຫ້ໄຊໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນໃນຄອບໃນຄົວທາງພໍ່ຕູ້ເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ. ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.